สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับโรคที่รักษาไม่หายของโรเจอร์กับลูฟี่ในอนาคตหลังจากนี้นะว่าเขาเนี่ยลูฟี่น่าอาจจะกลายเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเหมือนกับโรเจอร์เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่แน่นะว่าโรคนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอาการที่โรเจอร์นั้นเป็นไปตั้งแต่แรกแต่มันอาจจะเป็นอาการที่โรเจอร์เนี่ยถูกใครบางคนนั้นทำให้เป็นโรคที่รักษาไม่หายก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวโรคที่มันรักษาไม่หายโรเจอร์เนี่ยมันเกิดจากการกระทำและความสามารถของคนคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นก็จะมีโอกาสเหมือนกันที่หลังจากนี้นะฮะลูฟี่นั้นจะกลายเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเหมือนกับโรเจอร์จนมาทำให้เกิดเรื่องใหญ่และก็เรื่องราวตามมามากมายหลังจากนี้และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดโรเจอร์เนี่ยเขานั้นถูกใครบางคนทำให้เป็นโรคที่มันรักษาไม่หายจริงนะฮะคนคนนั้นนั้นจะเป็นใครและก็ทำเรื่องราวแบบนี้ทำไม โดยที่โรเจอร์ในตอนนั้นก็จะเป็นโจรสลัดที่มันโด่งดังมากก่อนที่เขาเนี่ยจะตามหาวันพีชเจอแล้วก็ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดแต่ว่าโรคที่มันรักษาไม่หายโรเจอร์เนี่ยเขานั้นเป็นมาก่อนที่จะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดซะอีกนะฮะมันก็เลยน่าสนใจนะว่าในระหว่างที่โรเจอร์นั้นกำลังเดินทางเนี่ยในช่วงเวลาที่โรเจอร์นั้นยังหนุ่มเขานั้นจะได้เจอกับใครที่ทำให้เขานั้นเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายหรือไม่เพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าในเรื่องวันพีซเนี่ยมันมีความสามารถผลปีศาจมากมายที่มันเป็นความสามารถที่มันแปลกประหลาดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกนะว่าถ้าเกิดในเรื่องวันพีซมันจะมีความสามารถผลปีศาจที่มันมีพลังในการทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นโรคบางอย่างที่มันไม่สามารถรักษาได้นะฮะ ซึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือเรื่องราวล่าสุดที่มันได้มีการย้อนอดีตคุมะ เพราะว่าเรื่องราวในตอนนั้นก็จะมีการปูไปสู่เรื่องราวนิกาและก็ได้มีการเกิดเรื่องราวเกี่ยวกับกอดวาเล่ที่ได้มีการเกิดขึ้น แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ในตอนนั้นกอดวาเล่เนี่ยมันได้มีการตัดฉากแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไม่รู้นะว่าในการต่อสู้ที่กอดวาเล่เนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างในตอนนั้นมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างหรือใครบางคนที่มันทำให้โรเจอร์นั้นกลายเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายหรือไม่เพราะว่าในเหตุการณ์ในตอนนั้นนอกจากเรื่องราวของโรคดิซีเบกเนี่ยในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแซเทิร์นที่เขานั้นอยู่ที่นั่นในสงครามกอดวาเล่เหมือนกันและในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันที่แซเทิร์นเขานั้นปรากฏตัวที่เอเคและก็อยู่ต่อหน้าลูฟี่เหมือนกันนะฮะ และล่าสุดเราก็จะได้เห็นว่าแซเทิร์นเขานั้นมีความสามารถการเล่าไปเล่าปีศาจซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าแซเทิร์นเขานั้นมีความสามารถของผลปีศาจอะไรกันแน่แต่ว่าที่เราได้เห็นในตอนนี้นั่นคือแซเทิร์นเนี่ยเขานั้นมีความสามารถที่มันแปลกประหลาดและโกงมากใช่ไหมฮะจนมันทำให้น่าสงสัยขึ้นมานะว่าร่างปีศาจของแซเทิร์นมันจะมีความสามารถในการสาปศัตรูจนทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นโรคบางอย่างที่ไม่สามารถรักษาได้หรือไม่ เพราะว่าถึงแม้ว่าความสามารถแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้ศัตรูนั้นตายทันทีแต่ว่ามันนะฮะก็จะทำให้ศัตรูนั้นตายเร็วขึ้นและวิธีการแก้เนี่ยอาจจะเป็นการรักษาโรคหรือว่ามันเนี่ยอาจจะต้องจัดการผู้ใช้พลังผลปีศาจคนนั้น และนั่นก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าการที่แซเทิร์นเนี่ยเขานั้นอยู่ที่สงครามกอดวาเล่ในตอนนั้นเรื่องราวพวกนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แซเทิร์นเขานั้นจะเป็นต้นตอที่ทำให้โรเจอร์นั้นเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยการปูเรื่องราวเกี่ยวกับโรคแบบนี้นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่ลูฟี่เขานั้นอาจจะป่วยเป็นโรคเดียวเหมือนกับโรเจอร์เหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมนะว่าในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความฝันเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ ซึ่งชอปเปอร์ก็จะมีความฝันที่เขาอยากจะสร้างยาที่สามารถรักษาได้ทุกโรคขึ้นมาเพราะฉะนั้นการปูเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสให้หลังจากนี้ลูฟี่อาจจะป่วยเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเหมือนกับโรเจอร์จนในที่สุดเนี่ยชอปเปอร์ก็จะได้รักษาลูฟี่จนทำให้เขานั้นสร้างยาที่รักษาได้ทุกโรคขึ้นมาได้สำเร็จแล้วก็ทำให้ชอปเปอร์นั้นทำความฝันให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้นั่นเองนะฮะ เพราะว่ามันก็จะน่าสงสัยนะว่าการที่ในปัจจุบันเนี่ยกับเรื่องราวที่กอดวาเล่นั้นมีแซเทิร์นนั้นปรากฏตัวขึ้นเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะเป็นความบังเอิญเกินไปหรือไม่หรือว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันถูกวางบทไว้แล้วนะว่าแซเทิร์นเขานั้นคือชายที่จะทำให้ลูฟี่นั้นกลายเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายนะฮะเพราะว่าด้วยเรื่องราวในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นกำลังจะเดินทางไปที่เอลบาฟใช่ไหมฮะซึ่งเอลบาฟนั้นก็จะมีเรื่องราวความฝันของอุซปเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกเลยนะว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมันจะมีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันของชอปเปอร์เกี่ยวกับลูฟี่ที่จะเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเนี่ยมันก็จะดูเป็นเรื่องราวที่มันลงล็อกแล้วก็พอดีกันนะฮะจนมาทำให้เกิดจุดสังเกตว่าแซเทิร์นเขานั้นจะเป็นคนที่ทำให้ทางลูฟี่และก็โรเจอร์เนี่ยกลายเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเหมือนกันหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเรื่องราวที่เราจะมาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ